สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะหมดฤดูฝนแล้วนะครับ แล้วพ่อพงเองก็ได้ทำการตัดหญ้าในบริเวณสวนนี่ก็เกือบทั่วถึงแล้วครับ ก็ จะหมดแล้วครับ คราวนี้ ต่อไปนะครับ มันใกล้จะหมดฤดูฝนแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับ พ่อพงก็จะเริ่มมาดูแลหม่อนหรือว่ามัลเบอรี่แล้วนะครับ โดยการที่พ่อพงก็จะเริ่มทำการริดใบแต่งกิ่ง เพื่อให้มัลเบอรี่ตัดผลเอ้ยติดผลครับ คือมัลเบอรี่เนี่ยนะครับ ถ้ามันติดผลในช่วงฤดูฝนเนี่ยผลมันจะไม่อร่อยนะครับ ก็คือรสชาติมันก็จะจืดผลมันก็ไม่ค่อยหวานนะครับ แล้วก็ผลนี่ก็จะเละด้วยนะครับ เพราะว่าโดนน้ำนะครับ ฉะนั้นนะครับใกล้ๆปลายฤดูฝนแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องเตรียมตัว ไว้นะครับทำรอนะครับ โดยที่หลังจากหมดฝนปุ๊บ เราก็จะได้กินผลมัลเบอรี่เลยนะครับ ตอนนี้
สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว
นี่ครับ วันนี้พ่อพงก็ได้ทำการริดใบแล้วก็แต่งกิ่งมัลเบอรี่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าก็ยังเหลืออีกเยอะค่อยๆทำไปวันละ สองต้นสามต้นไปครับ ช่วงนี้นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ หิมาลายันขาวนะครับ หรือว่าบางคนเขาก็เรียกว่าขาวอุดรครับ นี่ครับพ่อพงก็ทำการริดใบแล้วนะครับ พันธุ์นี้นะครับพ่อพงจะไม่ตัดยอดนะครับเพราะว่าเท่าที่พ่อพงสังเกตดูเนี่ยนะครับ ถึงเราที่ผ่านมานะครับ ถึงเราไม่ตัดยอดนะครับ พันธุ์นี้รู้สึกว่ามันจะออกมา ติดผลอ่ะเกือบทุกตาเลยนะครับ เวลามันติดผล ครับพ่อพงก็เลยไม่มีการตัดยอดตัดกิ่งลิดเอาแต่ใบออกครับ วันนี้พ่อพงก็ได้ลิดใบหลายต้นอยู่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ จะเป็นพันธุ์เชียงใหม่ครับ เป็นซุ้มเล็กๆที่พ่อพงทำไว้ตรงนี้นะครับ นี่การแต่งกิ่งเราก็ลิดใบออกให้หมดนะครับแล้วก็ตัดยอดทิ้งนะครับยอดอ่อนๆนะครับนี่ยอดอ่อนๆพวกนี้นะครับเราก็ตัดทิ้งนะครับนี่ไม่ต้องเสียดายครับนี่ คือการที่เราตัดเนี่ยเราต้องดูนะครับนี่อย่างกิ่งนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับกิ่งหลักแล้วมันก็จะแยกแขนงออกมาเนี่ยเรานับมาสามตานะครับหนึ่งตานี่ครับเรียกว่าตานะครับเนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นปุ่มๆเนี่ยครับ สองตาสามตาแล้วก็ตัดยอดออกนะครับ พ่อพงก็จะทำแบบนี้ไป ทุกกิ่งเลยนะครับนี่ครับกิ่งนี้ก็เหมือนกันครับนี่ อันนี้ตาเก่ามันที่พ่อพงตัดไว้นะครับ แล้วเราก็ตัดยอดต่อจากตาที่เราทำผลเมื่อคราที่แล้วครับ ส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็นพันธุ์ไต้หวันนะครับ พันธุ์ไต้หวันนี่ก็จะมีผลยาวๆนะครับอันนี้พ่อพงก็ทำการริดใบอย่างเดียวเหมือนกันครับ คือพ่อพงจะไม่มีการตัดยอดครับพันธุ์ไต้หวันเนี่ยนะครับ พ่อพงก็ริดใบอย่างเดียวส่วนกิ่งสูงๆ พ่อพงก็จะโน้มลงมาให้มันต่ำลงนะครับ นี่ครับคือซุ้มหม่อนที่เป็นพันธุ์ไต้หวันครับตรงนี้ นี่ครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์ไต้หวันเหมือนกันครับเนี่ยพ่อพงก็ริดใบออกหมดแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยววันหลังพ่อพงจะมาจัดการริดใบนะครับอันนี้เป็นพันธุ์เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยว ให้พ่อพงว่างก่อนครับแล้วพ่อพงก็จะมาทำตรงนี้นะครับเป็นซุ้มกลางสวนครับ ซุ้มนี้พ่อพงก็ทำการริดใบไปได้สองวันแล้วนะครับนี่ซุ้มนี้ครับ เป็นพันธุ์ดำออสตุรกีนะครับแล้วก็ไปดูอีก ซุ้มหนึ่งนะครับที่พ่อพงทำไว้เมื่อสองวันที่แล้วครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นพันธุ์เชียงใหม่ครับ นี่พ่อพงก็ทำการริดใบแล้วก็แต่งกิ่งไว้แล้วครับ แล้วก็ไปดูที่พ่อพงริดไว้อ่า ตรงนี้ จะได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับนี่ นี่ อันนี้พ่อพงริดไว้นะครับเริ่มแตกยอดออกมาแล้วเห็นไหมครับ เริ่มแตกยอดแล้วก็เริ่มมีลูกออกมาให้เห็นแล้วครับนี่นี่ครับ อันนี้พ่อพง ทำไว้ รู้สึกว่าไม่ถึงอาทิตย์นะครับนี่ พ่อพงก็จำไม่ได้ว่า ทำวันไหนแต่ว่าไม่ถึงอาทิตย์หรอกครับนี่ นี่ครับ มันจะเป็นซุ้มหม่อนหรือว่าซุ้มมันเบอรี่อยู่ระหว่างแถวอินทผลัมเนี่ยครับนี่ นี่ครับ นี่แหละครับพ่อพงก็จะทำการลิดใบไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่ลิดพร้อมกันนะครับ เพื่อว่าเราจะได้กินผลไป อ่า ตลอดอ่ามีกินทุกวันนะครับ โดยที่ อ่า เราเองก็ไม่ต้องไป รอถึงช่วง หน้าแล้งก็คือช่วงให้มันติดผลเองอะครับ ก็คือประมาณเดือนเมษาครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ